สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน ผมนายจันทร์เจ้าจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม และสำหรับผู้ที่ทราบว่าตัวเองมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกันครับ การทำนายนี้มีผลในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในตอนนี้เป็นพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดนะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว ช่วงกลางของคำทำนายสามารถเลื่อนไปฟังได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดราศีพฤษภ ไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้สะท้อนพลังแห่งการก้าวข้ามความสับสนบางอย่างในใจ คุณอาจอยู่ในช่วงที่กำลังเคลียร์ความรู้สึกเก่าๆ เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ไพ่ใบแรกของคุณคือ ห้าไม้เท้า ไพ่ของความขัดแย้งและการแข่งขัน คุณอาจอยู่ในช่วงที่รู้สึกสับสนทางอารมณ์ บางคนอาจมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคน จนไม่รู้จะเลือกใครดี หรือบางคนยังมีปัญหาค้างใจกับคนเก่า ที่ทำให้รู้สึกวุ่นวาย ไพ่ใบนี้เตือนว่า อย่าปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกทำให้ใจคุณเสียสมดุล เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งสำคัญคือความชัดเจนในใจของคุณเอง ไพ่ใบที่สองคือ แปดไม้เท้า ไพ่แห่งความรวดเร็วและการสื่อสาร คุณอาจได้รับข่าวดีเรื่องความรักแบบไม่ทันตั้งตัว เช่น การติดต่อจากใครบางคนที่หายไป หรือการเริ่มต้นพูดคุยกับคนใหม่อย่างคึกคัก ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความเคลื่อนไหวที่ดีหลังจากช่วงนิ่งมานาน แต่อย่าลืมใช้สติและฟังหัวใจตัวเองให้ดี เพราะสิ่งที่มาไวก็มักไปไวได้เช่นกัน ไพ่ใบสุดท้ายคือ หก ดาบ ไพ่ของการเดินออกจากสิ่งที่ไม่สบายใจ และมุ่งหน้าสู่ความสงบในใจ คุณอาจตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อย หรือเลือกพักหัวใจไว้ก่อน เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ ไพ่ใบนี้บอกว่า ความสงบที่แท้จริงกำลังจะกลับมา และความรักที่ดีจะเกิดขึ้นหลังจากคุณเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าอีกต่อไป สรุปพลังของคนโสดราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ คุณกำลังฟื้นตัวจากความสับสน เริ่มรู้ว่าความรักแบบไหนที่คุณต้องการ และจะไม่ยอมเสียพลังให้กับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าอีกแล้ว ความรักใหม่อาจเริ่มจากการเดินทาง การสื่อสาร หรือใครบางคนที่เข้ามาในช่วงที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยครับ ต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่ของคุณบอกได้เลยว่า สวยงามและมั่นคง เป็นสัปดาห์ที่ความรักของคุณจะเปล่งประภาอีกครั้ง ไพ่ใบแรกของคุณคือ The Star ไพ่แห่งความหวัง การเยียวยา และแรงบันดาลใจ คุณและคนรักอาจเพิ่งผ่านช่วงที่เหนื่อยกันมา แต่ตอนนี้กำลังกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์กำลังได้รับการเยียวยาด้วยความเข้าใจและความรักที่จริงใจ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นในกันและกันที่กำลังกลับมาอย่างงดงาม ไพ่ใบที่สองคือ The World ไพ่แห่งความสมบูรณ์และความสำเร็จ ความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในจุดที่เริ่มรู้สึกมั่นคงมากขึ้น บางคู่มีเกณฑ์วางแผนระยะยาว เช่นการแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ร่วมกัน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการก้าวผ่านอุปสรรค และพบกับจุดสมดุลในความรักที่ยั่งยืน ไพ่ใบสุดท้ายคือสี่ไม้เท้า ไพ่แห่งความมั่นคงและความสุขในบ้าน คุณกับคนรักจะมีช่วงเวลาที่อบอุ่น อาจได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ความรักในสัปดาห์นี้มีพลังของความเข้าใจและการเฉลิมฉลอง บางคู่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี เช่นการมั่นหมาย การย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือแม้แต่การเดินทางที่เติมเต็มหัวใจทั้งสองฝ่าย สรุปสำหรับคนมีคู่ราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณเต็มไปด้วยความมั่นคงและพลังบวก เป็นช่วงเวลาที่หัวใจได้พัก ได้ยิ้ม และได้รู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมานั้นมีค่าจริง ๆ ความรักของคุณในตอนนี้ไม่ได้ต้องการคำพูดมากมาย แค่ความเข้าใจและความอบอุ่นจากหัวใจก็เพียงพอแล้วครับ อย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นแบบภาพรวม หากต้องการคำทำนายที่ชัดเจนและแม่นยำขึ้น ต้องดูดวงแบบรายบุคคลครับ และโปรดจำไว้ว่าการทำนายต่างๆ เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเอง ขอให้เพื่อนรักทุกคนได้รับพลังงานดีๆ ไปจากผมนายจันเจ้า แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ผมอ่านทุกข้อความและตั้งใจตอบทุกคำถามเมื่อมีเวลาและมีกำลังใจจากทุกคน